สวัสดีครับผมwinjaidee DIY พัดลมเพดานนะครับนะหรือว่าพัดลมโคจรเมื่อใช้งานเป็นเวลานานนี่ระบบส่ายมันจะเสียก่อนนะครับนะเดี๋ยวจะถอดพัดลมเพดานลงมาดู ว่าระบบส่ายนะครับผม มันใช้งานกันอย่างไรและแก้ไขอย่างไรนะครับผมนี่ระบบส่ายถึงกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับนี่เดี๋ยวถอดพัดลมเพดานลงมาดูกันนะครับ การควบคุมระบบส่ายของพัดลมเพดานนะครับ ก็จะควบคุมผ่านกล่องนี่ด้านข้างของผนังนะครับอันนี้ก็จะเป็น ความแรงของ พัดลมนะครับ ตรงนี้นะครับนี่มันจะมีปุ่ม นี่นะระบบส่ายนะครับนี่ ระบบส่ายเปิดระบบส่าย หรือว่าปิดระบบส่ายนะครับเมื่อเปิดระบบส่ายเข้าไปนะครับ พัดลมโคจรนะครับมันไม่ส่ายหรือมันติดขัดนะครับผม มันจะต้องแก้ไขซึ่งมันจะแตกต่างกับพัดลมตั้งพื้นนะระบบส่ายจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวไปดูพัดลมตั้งพื้นนะครับผมระบบส่ายก็เป็นยังไง มาดูระบบส่ายของพัดลมตั้งพื้นกันนะครับนี่เมื่อต้องการส่ายนะครับนี่ก็ เนี่ยนะครับผม กดลงไปนะครับเนี่ยกดปุ่มลงไประบบส่ายเขาจะต่อมาที่เฟือง นี่นะครับ แล้วก็ใช้ระบบหมุนของพัดลมนะครับส่ง การหมุนไปที่เฟืองแล้วก็ระบบส่ายจะทำงานนะครับเมื่อต้องการปิดนะครับ นี่ครับก็ดึงขึ้นไปเฟืองมันก็จะไม่ต่อกัน ระบบส่ายก็จะปิดแต่พัดลมโคจรจะมีความแตกต่างกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูระบบส่ายของพัดลมโคจรกันนะครับผมว่าเป็นยังไง นี่จะเป็นระบบส่ายนี่ของพัดลมโคจรนะครับนี่ เขาจะมีมอเตอร์นี่อยู่ด้านในอีกหนึ่งตัวนะครับนี่เมื่อเปิด สวิตช์นะครับนี่เพื่อให้มอเตอร์นะครับผมมันมีไฟนะครับแล้วมันจะหมุนแล้วมันจะส่งนี่นะครับ มา นี่นะครับนี่มาที่ตรงแกนส่ายตรงนี้นะครับผมเมื่อเปิดสวิตช์นะครับเพื่อให้มันส่ายแล้วมันไม่ส่ายนะครับนี่ไอตัวมอเตอร์นี่นะครับผม มันเสียนะครับเดี๋ยวถอดมอเตอร์ส่ายนะครับนี่ออกมานะครับผมแล้วก็มาดูนะครับว่ามันจะมี แกนสั้นแกนยาวนะครับนี่ที่จะต่อลงกับนี่ครับตัวส่าย นี่ที่ต่อไปด้านหลังของมอเตอร์ของพัดลมด้วยนะครับมาดูเราจะได้เทียบ กันนะครับแล้วก็จะได้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับก็ เพียงแต่ ตัดสายเก่าแล้วก็นำ มอเตอร์ส่ายตัวใหม่นะครับนี่ก็มาต่อเหมือนเดิมก็จะใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวก็ถอดมอเตอร์ส่ายตัวเก่าออกนะครับเดี๋ยวจะนำมอเตอร์ส่ายตัวใหม่นะครับมาใส่กัน อันนี้ถอดมาแล้วนะครับมอเตอร์ส่ายรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะนำมอเตอร์ส่ายตัวนี้นะครับนี่ใส่เข้าไปแทนนะครับนี่จุดที่มันจะยึดกับแกนส่ายนะครับนี่นะไอ้ตัวเนี้ยมันจะขยับได้นะครับนิดหน่อยนะครับผม เพื่อแกนที่มันอาจจะยาวไม่เท่ากันแต่มันต่างกันนิดหน่อยนะครับเนี่ยมันสามารถใส่กันได้เราใส่เข้าไปนะครับมันก็จะมีปิ้นล็อกนะครับเนี่ยนะเนี่ยใส่ นะครับผมเนี่ยด้านนี้เข้าไปนะด้านในนะครับผมแล้ว ก็ไปต่อที่แกนตรงนี้มันจะมีปิ้นล็อกนะครับผมเดี๋ยวนำมอเตอร์ส่ายตัวใหม่นะครับผมนี่ใส่เข้าไปเราไปเปิดใช้งานว่ามันใช้งานได้หรือไม่นะครับ การต่อสายนะครับก็ต่อสายเดิมนะครับที่ตัดออกไปนะครับมันจะต่อฝั่งไหนก็ได้นะครับ เมื่อเปลี่ยนมอเตอร์ส่ายเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะนำพัดลมนะครับเนี่ยขึ้นไปติดตั้งที่เพดานเหมือนเดิมนะครับนี่ก็ ให้ดูที่สายนะครับที่ตัดออกมานะครับมันจะมีสายเก่าอยู่นะครับนี่มันจะมีสี ของสายเก่านะครับ เดี๋ยวนำไปต่อสายไฟนะครับผมเส้นเดิมนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานนะครับผมว่าเมื่อเปลี่ยนมอเตอร์ส่ายแล้วนะครับนี่พัดลมเพดานนะครับผมมันจะส่าย ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับนี่เดี๋ยว เอาขึ้นไปติดตั้งนะครับผมนี่ที่เพดานกันเลยนะฮะ เมื่อเปลี่ยนมอเตอร์ส่ายนะครับผมที่พัดลมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำขึ้นไปติดตั้งที่เดิมกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวมา เปิดพัดลมกันเลยนะครับผมนี่มอเตอร์ส่ายนะครับผมนี่อันนี้เปิดอยู่นะครับนี่เดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับปิดไปก่อน เดี๋ยวมาดูที่พัดลมกันนะครับ อันนี้พัดลมนะครับขึ้นไปติดตั้งที่เดิมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ระบบพัดลมนะครับทำงานปกตินะครับผมเดี๋ยวจะเปิดสวิตช์ มอเตอร์ส่ายนี่เปิดแล้วนะครับ ระบบส่ายของพัดลมเพดานนะครับผมนี่ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมนี่ มอเตอร์ส่ายนะครับผมนี่รูปร่างเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ถ้าเกิดปัญหานะครับผมนี่พัดลมเพดานไม่ส่ายนะครับนี่ มอเตอร์ส่ายตัวนี้นะครับมันจะเสียก่อนนะครับผมก็เปลี่ยนกันไม่ยากนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ